สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆเลิกงานแล้วพาเก็บแอปเปิลข้างทางนะคะ นี่ ลูกใหญ่ๆ นี่ลูกสีไม่สวยเท่าไหร่ ไม่เคยกินนะคะตอนนี้ นี่ค่ะ อืม อร่อย กรอบมากเลย อมเปรี้ยวอมหวาน ใช้ได้ นี่ค่ะ แอปเปิลช่วงนี้ก็จะหมดแล้วนะคะทุกคน ลมแรง ลูกใหญ่มากลูกนี้ ใส่เป๋าเสื้อ ลูกไม่สวยแต่กรอบอ่ะ ต้นนี้ก็เพิ่งเคยเห็น นี่ค่ะอยากได้ลูกนี้ ลูกไหน ถึงไหม เอ้า เอ้า <laughs> โอ้ไม่สวย ลูกไม่สวย แต่เขากรอบ ได้ห้าหกลูกค่ะทุกคน เอาลูกใหญ่ๆ อร่อย มันกรอบ แต่ว่าลูกเขาไม่สวย มันมีลูกใหญ่อีกโอ้ยนู่นลูก เดี๋ยวดูลูกโน้นก่อน ใส่กระเป๋ากางเกง <laughs> ใส่กระเป๋ากางเกง โอ้ลูกนี้สวย นี่ค่ะ ลูกนี้สวย โอเค ไปค่ะ ลูกนี้เล็ก เขาไม่สวย กรอบอร่อยอ่ะ หวาน เลิกงานแล้วนะคะทุกคน กลับบ้าน ดูค่ะตามทาง ที่เคยมือฝนมืดมาพี่น้อง ดูค่ะ ฝนมืดเป็นสายเลย โอ้ยเดินทางปลอดภัยเด้อ ไปค่ะเดี๋ยวเปียกฝน หาคลิปลงหน่อยค่ะ วันนี้ไม่มีคลิปเลย ใบไม้สีสวยนะ โอ้ลูกใหญ่ อร่อยกว่าต้นโน้นนะคะต้นโน้นดกแต่ว่า ไม่อร่อยเท่าต้นนี้ ต้นนี้อร่อยกว่า ไปค่ะกลับบ้านทุกคน โอ้ยอยากเข้าป่าหาเห็ดเด้พี่น้อง ไปค่ะไปค่ะไปค่ะกลับบ้าน ได้ยินแต่เสียงนะคะเครื่องบิน ท้องฟ้ามืดเป็นน้ำ ดูค่ะ ไปค่ะทุกคนกลับบ้าน ชมธรรมชาติ บรรยากาศทางกลับบ้านค่ะ วันนี้ก็ลมแรงเช่นเคยนะคะ มา ลมแรงเช่นเคยฝนก็มืดมาเลย ทางโน้นสงสัยฝนตกแล้วค่ะ นกเยอะมาก นกอยู่ตรงนี้ ห่านอยู่ที่สนามฟุตบอล อักอัก ฮันนะฮันนะ อีกหน่อยก็หิมะเป็นน้ำแข็งตรงนี้ ปีที่แล้วก็เป็นน้ำแข็ง ให้ขาวไปหมดเลย ดูใบไม้ค่ะทุกคน หน้าใบไม้ร่วงเนาะ